รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับผม CK CAR ข่าวสารยานยนต์วันนี้ขอเสนอ Nissan Kicks e-Power ได้เปิดตัวแล้ว กับราคา แปดจุดแปดเก้า แสนบาท หรือ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท Nissan Kicks เอส ยู วี น้องใหม่ ขุมพลัง e-Power จัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ผ่านช่องทางออนไลน์ แบ่งขาย สี่ รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้นราคา แปดจุดแปดเก้า แสนบาท รุ่นสูงสุดอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์สี่เก้า ล้านบาท มาช้าแต่มานะ หลังโดนพิษโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องเลื่อนแผนการเปิดตัวจากเดือนมีนาคม มาเป็น สิบห้า พฤษภาคมนี้ สำหรับ Nissan Kicks e-Power นิสสันชูความทันสมัยของเทคโนโลยี และราคาที่คุ้มค่า เมื่อเทียบกับ เอส ยู วี Crossover ในระดับเดียวกัน อย่าง Toyota ซี เอช อาร์ Honda ซี อาร์ วี Mazda ซี เอ็กซ์ สาม แล้ว Nissan Kicks ราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามาก เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้รับ ทั้งระบบขับเคลื่อนที่ทันสมัย สมรรถนะดี ประหยัดน้ำมัน ปล่อยไอเสียต่ำ พร้อมระบบอำนวยความสะดวก ความปลอดภัยระดับสูง จัดเต็มในรุ่นท็อป วี แอล รายงานจากนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยว่า Kicks e-Power เป็น Compact เอส ยู วี ที่มีสมรรถนะเช่นเดียวกับรถไฟฟ้า เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทย และทำตลาดครั้งแรกของภูมิภาคเอเชีย และเป็นครั้งแรกของโลก สำหรับเทคโนโลยี e-power หลังจากทำตลาดในประเทศญี่ปุ่นครั้งแรกกับ Nissan Note และ Serena ส่วนประเทศไทยกับ Nissan Kicks ใหม่ ถือเป็นการผลิตขุมพลัง e-power นอกประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก Nissan Kicks e-Power ขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว โดยเครื่องยนต์สันดาปภายในจะทำหน้าที่เพียง ผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับระบบ ซึ่งประกอบด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า อี เอ็ม ห้าสิบเจ็ด อุปกรณ์แปลงกระแสไฟฟ้าอินเวอร์เตอร์ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเจเนเรเตอร์ ที่ผลิตกระแสไฟฟ้าจากเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร Double Overhead Camshaft สำหรับมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้า ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ใช้พลังงานแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งจุดห้าเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่วางตำแหน่งอยู่ใต้เบาะคู่หน้า Kicks e-Power ใหม่ เป็นการนำเสนอนวัตกรรมแห่งการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็น ดี เอ็น เอ ของนิสสัน ที่นำมาสู่ภูมิภาคนี้อย่างต่อเนื่อง โดยประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านการผลิต และส่งออกที่สำคัญระดับโลกของนิสสัน รวมถึงเป็นผู้นำระดับภูมิภาคในการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ขององค์กรด้านยานยนต์พลังงานไฟฟ้า นายยูทากะ ซานาดะ รองประธานอาวุโส ประจำภูมิภาคเอเชียและโอเชียเนีย กล่าวว่า นิสสัน Kicks e-Power ใหม่ยังมีเทคโนโลยีคันเร่งอัจฉริยะ One Pedal ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่เร่งและชะลอความเร็ว และเบรกจนหยุดนิ่งด้วยคันเร่งเพียงอย่างเดียว ตลอดจนโหมดการขับขี่ สี่ รูปแบบ คือ ปกติ Normal Mode S หรือ Smart Mode Eco Mode และ อี วี Mode ซึ่งในการขับขี่รูปแบบปกติจะให้อัตราเร่งความเร็ว และการหยุดนิ่งที่ดีเยี่ยม โดยการปล่อยเท้าออกจากคันเร่ง เทียบเท่าการหยุดรถที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในทั่วๆไป แบบ S หรือ Smart Mode รถจะเพิ่มประสิทธิภาพในการเร่งและหยุดความเร็วได้มากขึ้น ส่วนโหมด Eco รถจะปรับการขับเคลื่อนเพื่อประหยัดพลังงานน้ำมัน โดยใช้ไฟฟ้าที่มีอยู่ในแบตเตอรี่เพียงอย่างเดียว ส่วนโหมด อี วี จะปรับเปลี่ยนให้รถขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าที่เหลืออยู่ในภายในแบตเตอรี่ ซึ่งเครื่องยนต์จะไม่ทำงานจนกระทั่งแบตเตอรี่อยู่ในระดับต่ำ นิสสัน Kicks e-Power ใส่ สิบสี่ เทคโนโลยีจากนิสสัน Intelligent Mobility ดังนี้ เทคโนโลยีควบคุมความเร็วอัตโนมัติอัจฉริยะ Intelligent Cruise Control เทคโนโลยีช่วยเหลือการเตือนก่อนการชนด้านหน้าอัจฉริยะ Intelligent Forward Collision Warning เทคโนโลยีเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ Intelligent Emergency Brake เทคโนโลยีเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Warning System เทคโนโลยีเตือนรถในทางสวนขณะถอยรถ Rear Cross Traffic Alert เทคโนโลยีกล้องอัจฉริยะมองภาพรอบทิศทาง Intelligent Around View Monitor เทคโนโลยีตรวจจับและส่งสัญญาณเตือนวัตถุ และบุคคลที่เคลื่อนไหวจากกล้องรอบคัน Moving Object Detection เทคโนโลยีกระจกมองหลังอัจฉริยะ Intelligent Rear View Mirror ด้านระบบความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการขับขี่ ประกอบด้วย ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก Anti Brake Lock System ระบบกระจายแรงเบรก Electronic Brake Force Distribution System และระบบเสริมแรงเบรก Brake Assist ระบบเบรกแบบมาตรฐานรถยนต์ทุกรุ่น รวมไปถึงถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส หก จุด การออกแบบภายนอก ใช้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟเลี้ยวแบบบูมเมอแรง แอล อี ดี แอล อี ดี Signature Light ไฟส่องสว่างกลางวัน ดี อาร์ แอล แบบ แอล อี ดี พร้อมระบบ Follow Me Home ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ระบบการเชื่อมต่อแบบอัจฉริยะ Intelligent Integration จัดการผ่านข้อมูลระบบและความบันเทิง Nissan Connect ระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสีระบบสัมผัสแบบ เอ ไอ วี ไอ ขนาด แปด นิ้ว รองรับระบบนำทาง และเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนด้วย Apple CarPlay ได้ สำหรับระบบปฏิบัติการ iOS Kicks e-Power มี หก สี ได้แก่ สีดำ Black Star สีขาว Storm White สีแดง Radiant Red สีเทา Gun Metallic สีเงิน Brilliant Silver สีส้ม Monaco นอกจากนี้ยังมีนำเสนอสีทูโทน ด้วยหลังคาแบบลอยตัวสีดำ ซึ่งมีให้เลือกในรุ่น วี แอล ตัดกับสีตัวถังภายนอกได้แก่ สีส้มโมโมนาส สีแดงเรเดียน สีแดงเรเดียนเรด สีเทากันเมทัลลิก สีขาวไวท์สตอร์ม นิสสัน Kicks e-Power ราคาขายมีดังนี้ หนึ่งจุดสอง ลิตรรุ่น S แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดสอง ลิตรรุ่น E เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดสอง ลิตรรุ่น V เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดสอง ลิตรรุ่น วี แอล หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ทั้งนี้ Kicks e-Power จะได้รับการประกันแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สิบ ปี รับประกันระบบไฟฟ้า ห้า ปี และการรับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่ สาม ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร ผู้สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ nissan dot co dot th ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากท่านฟังและเคืองหูหรือไม่ลื่นหูท่าน ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ